เฮ้ยเกมจบแล้วเร็วเข้ามาเร็วซูชิเนี่ยมาแล้ว
เอ้า
starting now
เอ้าโดนเตะออกจากเกมอ่ะ
<laughs>
กูโดนเตะออกจากเกมเฉยเลย
ไม่เป็นไร กูจะเล่นรอ
เข้าใหม่
เราต้องเอาชีวิตรอดนะ
โอ้เวลาจะหมดใช่ไหม
สวัสดีครับ
ครับ
คุณชูชิ
ซูชิ กูไม่รู้ว่าตั้งซูชิเพื่ออะไร ตั้งว่าซูชิแต่กูไม่กินซูชิอ่ะสุดยอดไหม
บอกเลยว่า อ้าวไม่ใครโดดลงไปอ่ะเอ้า
เรียบร้อย
อ้าว
<laughs> เรียบร้อย
อ้าว ไอ้เหี้ยเกมยังไม่ทันเริ่มตายห่าไปสามคนแล้วห้าวินะห้าวิเริ่มแล้ว
เอ้า ไปสามวิแล้วสองวิเอ้าเอาลงไปคนเอ้า
อ้าว
มึงลงไปเอ้า ได้เล่นไม่ได้เหี้ย
อ้าว
ไอ้ มันทำแล้วของมันวะ
อะไร เอ้ยรอบนี้กูคนแกล้งกูเป็นคนแกล้งนะรอบนี้ กูเป็นคนแกล้งนะมึงโดนกูแน่ ปรับแล้วปรับองศาแล้วปรับองศาแล้ว
มึงคนแกล้งเหรอ
อุ้ยอุ้ยเอียงสูงมากนะเอียงสูงมากนะนี้
แล้วทำไม ทำไมมึงยืนอยู่ตรงเนี้ย
ระวังหัวกันแล้วนะวัยรุ่น
มึงยืนอยู่ข้างๆกูเลย
เอียงสูงมากนะนี้ระวังด้วยละกันวัยรุ่น
ห้องเรา โอ้ยโอ้
อุ้ยปล่อยอะไรอ่ะเฮ้ยเรือ
ยเรือเรือมาแล้ว
เรือ โอ้อันตรายร้ายแรง
เส้นตรงกลางเลยโอ้ ไหลแรงโอ้
เออมันจะถล่มตึกมันจะถล่มตึกเรา
ย ลงไปข้างล่างเลย
ยืนขอบยืนขอบ
ขอบ
ถล่มแล้วถล่มแล้ว
เอ้ ยรอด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 อยู่รอดอยู่ อืมตึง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 หลายรอบเหลือเกิน
ไม่ตายครับน้องไม่ตายพี่เนี่ย
เกือบแต่เกือบร่วงครับจังหวะนี้
โอ๊ย ล่วง เฮ้เฮ้เฮ้ยทำไมมันสั่นๆวะ
มันมามา
เฮ้ยเฮ้ยทำไม เดี๋ยว
กูโดนเรือผลักกันเด็
<laughs>
ไปเนอะ ครั้งกันนะโอ้
เออเรือเรือเรือ มาดิวะ อย่าบอกนะกูไม่ได้เล่นอีกแล้วอ่ะ
มันก็อยู่นี่นี่มึงยืนอยู่
เออมันปรับองศาอยู่เฮ้ยเล่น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 รอบนี้เล่นเล่น ระวังนะครับระวังรถชนนะพวกยืนด้านหน้า
องศา โอ้ยเรือ
อย่าเลยอ่ะ
โอ้แม่งจุดเดิมเลย
อุ้ยมันอันเดียวอันเดียวกันเลย
อันเดียวกันเลย
อุ้ยมันเจาะกลางโอ้ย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 
โอ้ ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยกูต้องอยู่ข้างหน้าแหละไอ้เหี้ยแม่งเริ่มแล้ว
เออ เอาเอา
ลงไปแล้ว ลงไปสอง อุ้ย
เออเรือเรือบินเรือบิน
อุ้ย
เรือบิน
เหี้ยน่ากลัวมาก โอ้
อุ้ย เจ้ารู้จัก เจ้าเชื่อเรื่องเรือบินบ่
กูเชื่อ อ้าวกูล่วงแล้วเพื่อนเลยกูอยู่ข้างล่าง
ยังไม่ล่วงครับน้องยังไม่ล่วง ข้าอยู่สูงกว่าเจ้าอะนะ
นี่
อนาคิน
โอ้ ชื่อชิบหายไม่มีอะไรกัน
อนาคิน ชิบหายแล้วอุ้ยอู้
โอ้
ยื่นแล้วเช็ดตูด
เฮียแล้วเฮียแล้วต้องดูว่าเรือจะไปตรงไหน ไหนครับ
วนครับวนวนเขาไม่ปล่อยตรงกูหรอกกูตรงกูยืนอยู่คนเดียว
อุ้ย โอ้โหแม่งเล่นตรงกลางเลยซะ
ชิบหายละ
มึงจะจอดแต่ตรงกลางหรือยังไง อ้อ
เฮ้ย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 
อ้อ เรือฟาดหน้า โดนเรือตบหน้าตา
เออ เฮีย อะไรวะเนี่ย
น่ากลัวมาก
เฮ้ยไอ้เหี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอู้
ที่มึงรอดได้ยังไงวะ
อู้มันเอาเรือฟาดหน้ามันเอาเรือฟาดหน้า
เรือฟาดหน้าอีกแล้วอ่ะไม่ไม่เล่นอย่างอื่นกันเลย
เออมันมันจะปล่อยเรืออีกแล้วมันจะปล่อยเรือ
อ๋อ เรียบร้อยล่วงตายห่าหมดทุกคนไอ้เหี้ยเรือมันโกงเลยวะ
เอ้ยมึงลองมึงลองเปิดกราฟิกต่ำสุดดิแม่งมึงจะไม่เห็นอะไรเลยเว้ยคือมึงมึงจะโดนชนก็โดนชนอ่ะ
เหี้ยไม่เห็นอะไรเลย
คือ
เออว่ะไม่เห็นอะไรเลย
มึงใช้ดวงเล่นอ่ะ
ไอ้ดวงเล่นนี้อ่ะ
อยู่ๆมึง
เอ้า เขาโยนเหรอ โยนอะไรมา เขาโยน
ฮะเริ่มโยนแล้วเหรอกูยังไม่รู้เลยมันโยนจากฝั่งไหนเนี่ย
เออ เขาโยนมาแล้วเขาโยนอะไรมา
มันโยนจากฝั่งไหนวะ
โยนมาจากเนี่ยไอ้ข้างหน้า อ่าเรียบร้อยลงแตกอีกอ่าแตกสอง
ดึง
โยนอะไรมาวะ
อ๋อโดดลงไปข้างล่างกัน
บอล ข้างบนมันนี่ใช่ไหม
แค่ไหนกันเชียววะนี่ขนาดไม่เห็นคนโยนนะ
ไอ้ไหนกันเทียววะน้อง
ยังอยู่รอด แค่ไหนกันเชียวไหนกูยืนยืนเอาหน้ารับเลยมา
ไหนกันเทียววะน้อง เอ้ย
ยืนเอาหน้ารับเลย
ไอ้เหี้ยสักพักบอลเข้าหน้าไอ้สัส เอ้ย
เออเฮ้ยจะล่วง
เออแล้วเรียบร้อย เรียบร้อย ล่วงแล้วครับตอนนี้ โอ้ย รถ
ยังมีรถด้วยเหรอ
รถรถยังใหญ่อู้ ชิบหายแล้ว
โอ้โห
รถคันยังใหญ่อะ ตรงตรงไหนวะ ตรงไหนยัง ต่ออะไรเหรอ อ้า โอ้ เรียบร้อยเฮียเอาแล้วไม่มีที่หลบกูจะเอายังไงดี ต้องหลบรถแล้วล่ะ
อันไหนตัวมึงอ่ะมึงตัวซ้ายเหรอ
กูเออกู กูซ้าย
ตอนนี้นะเขา กำลัง
เขาอะไรมาวะ
ล็อกหลบ
อ้าเฮียแตกอีกหนึ่ง
วันนี้
เอาแล้วทีนี้ <laughs> รถกระบะ
รถบิน
รถบินได้ สุดยอดอะ เฮ้ย Jenga ประเภทไหนวะเนี่ย
อุ้ยอุ้ยมันบินเกือบชนเมื่อกี้
อืมหลบได้ครับอุ้ย นี่ชั้นสุดท้ายแล้วข้างล่างมีปุ่มใช่ไหม
ใช่ใช่ ข้างหน้ามีปุ่ม
มันจะโยนใส่หรือเปล่า
อุ้ย ไม่แต่มันไม่ชนให้มึงได้ปุ่มนะมันจะชนมึงเลยนะ
มัน มันไม่ชนเลยเว้ยมันจะเล่นแต่กูเนี่ย
โอ้โห
เอาไงดีเพื่อนเพื่อน เอาไงดี
มันชนคนเอานะ
มันจะชนคนแทนอ่ะไม่รอดแน่เลยว่ะ เอาไงดีพี่ เพื่อนนั่งกระโดดอย่างเดียวเลย กระโดดเข้าหน้าเต็มเต็มไปเยอะ
โดนรถชน คุณหมอมีคนโดนรถชน
บาดเจ็บตรงไหนครับ
อีกสองนาทีอีกสองนาที
ต้องกูต้องทำให้ได้กูต้องรอด แต่น่ากลัวไม่ไหว
มันมันไม่ชน Jenga เว้ยมึงจำไว้แค่นั้นมันชนแต่มึงเว้ยเพราะนั้นมึงหลบหลบชิวๆอยู่ละ
เออมันใช่ใช่ใช่กูต้องทำอย่างนั้นเนี่ย นะครับพี่ยังไงครับน้องไม่โดนหรอกน้อง
โอ้ชิวๆชิวๆเล่นเป็นนะเปล่าไอคนไอคนแกล้งอ่ะเล่นเป็นนะเปล่า
ชิวๆน้องชิวๆไอ้เหี้ย เอ้ยเอ้ย
ไอคนโยนอ่ะเล่นเป็นนะเปล่า
เล่นเป็นปะน้องเล่นเป็นเปล่าคุณหลบได้เอ้ยหมูเล่นใหญ่ๆเล่นแต่ของใหญ่แม่งหลบได้อยู่แล้ว
เออ หลบกูหลบแบบดิจิตอล
หลบแบบ The Matrix ครับจังหวะนี้ อ้าวเขาเปลี่ยนของว่ะ เปลี่ยนไปอะไร
กินของเหรอ
เราเห็นน่าจะวิ่งเปลี่ยนของ
โอ้ยโอ้ย
โอ้โอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้โปรดเพื่อน
มันใหญ่กว่าเมื่อกี้นะ
ใหญ่กว่าเมื่อกี้อีกเพื่อน ได้โปรดเถอะเพื่อน เราคุยกันได้เอาแล
เลย เฮ้ยกูเป็นคนแก้ล้งกูเป็นคนแกล้งมึงโดนกูแน
ว โอ้อย่าทำแบบนี้เพื่อน
่
คุยกันได้
อืม object อ๋อสามารถเลือกได้นี่ไงเอาเอาเป็น อ่ะบอลโบลิ่งอ่ะลองก่อนลองก่อนอ๋อโอเคเป็นแล้วเป็นเป็นเป็นมา
ไป คนแม่งแพ้มันสะทกสถานเลยเดี๋ยวมึงปาไม่โดนเมื่อกี้
สิบสองสิบสองอ่ะสิบสองยับไปก่อนเลยอ่ะ
อุ้ย อืม ที่เล่นตรงนั้นเลยเหรอ
ไปลดลดลดมาอีกสักหนึ่งลดลดมาอีกชั้นหนึ่ง
อ๋ออ๋อโอ้ย
ชน
อุ้ยอุ้ย เฮ้ยมึงกะเอาเสาล่วงเลยมั้ยเนี่ย
ชนกูชนกูไล่ชนยับเอ้า
เอ้า เอ้า เกิดขึ้น
ไม่ได้เล่น แม่งเหยียบปุ่มได้แล้วมันชนะกูไม่ได้เล่น
เอามันเหยียบปุ่มได้อ๋อ
ไอ้เหี้ย
คือถ้ามึงสอยต่ำไปเขามีโอกาสเหยียบปุ่มได้ใช่ปะ
แม่งไง
เฮ้ยไอ้เหี้ยรถหมุน
เป็นคนเฮ้ย
<laughs>
ไอ้เหี้ย
โอ้ยโอ้ย
เอ้า
โอ้ย
เออ
โอ้ย เหี้ยน่ากลัวมาก
เฮ้ยมันจะเจาะนะมันจะเจาะนะระวังนะวัยรุ่น
เออระวังนะอ๋อ
เฮ้ยมันเจาะมาตรง
อุ้ย
แอะแอะจะยิงกลางหรือซ้าย
เอ้ยรอดว่ะ
เอ๊ะเอ๊ะ เออไปละ <laughs> ไอ้เหี้ยเดี๋ยวส่งใครเขาก็เด้งมาจากพื้นอ่ะ
<laughs>
เฮ้ยมันปรับมันปรับต่ำลงนะมันปรับต่ำลงเนาะ
โอ้ต่ำต่ำโอ้ต่ำเอาไก่ให้พวกกูเหยียบปุ่มได้ใช่ไหม ไงครับน้อง
วิ่งซ้ายขวาวิ่งซ้ายขวา
ไงครับน้อง
วิ่งซ้ายขวาหัวว้า
ไอ้ รอดป่ะ รอดนะ
หลอนหลอนหลอนไม่ตาย
ตายครับ
ถึกทนนานอยู่แล้วพี่อ่ะ
อ้า กูโดนแล้ว
อ้าโดนโดน Jenga ทับอ่า เร็วเร็ว
รอดอยู่รอดอยู่ยังรอดอยู่กูยังรอดอยู่เพื่อน
ยังไม่ตายยังไม่ตายยังไม่ตาย
เกือบแล้ว
กูจะแอบหลังจังก้านี้
ถ้ามันโยนใส่มือกระเด็นเลย
มันจะช่วยกูได้
อีกชั้นเดียว
ไม่ตายไม่ตายกูไม่ตาย
อีกชั้นเดียว โอ้ยโอ้โหแต่แม่งโอ้ยแต่แม่งสั่นเป็นข้าวเจ้าเลย
กูไม่ตาย กูไม่ตายไอ้เหี้ยบ้า
อุ้ม เอ้ยอ๋อ
เฮ้ยมึงเป็นคนแกล้งเหรอ
ใช่มันเล่นยังไงวะ
อ่าไอ้เหี้ย กูอยู่ฝั่งซ้ายกูอยู่ฝั่งซ้ายกูอยู่ฝั่งซ้าย
speed สามร้อย ramp angle สิบสอง
น่ะฝั่งซ้ายคนยืนเต็มเลยมึงยิงเข้ามาไอ้เหี้ยโดนปุ้งหมดเลย
อ๋อ เพคือคา ปาแล้วสปาเอามันสปาไง
ยิงยิงมาไอ้คนเยอะๆอ่ะยิงเข้ามาปุ๊บร่วงหมดเลย
อ๋อ
เฮ้ยเจาะข้างล่างระวังโดดไปนี่นะโดดไปกดปุ่มนะ
บอดี้ออสเวดิ
อ้าวใครตาย
บัตเตอร์โบส อ๋อ
เนี่ยมึงยิงมาตรงมึงเห็นตรงกลางว่ามึงเห็นตรงกลางว่ายืนกันแบบตึมๆเลยเว้ยมึงมึงปักสูงๆแล้วมึงยิงเลยเว้ย
ทำไมมันไม่สะทกสถานเลยวะเพื่อน ปืนเฮ้ยดวงอาทิตย์
มันก็สะทกสะท้านอยู่นะ
ไอ้เหี้ยดวงอาทิตย์ดวงอาทิตย์เว้ย
เดี๋ยวคืออะไรดวงอาทิตย์อ่ะ
ดวงอาทิตย์ อะโอ้ยเหี้ยก่อนแค่นี้เองไอ้สัส
ดวงอาทิตย์เหรอเนี่ย
เออดวงอาทิตย์ไอ้สัส
อันเล็กนิดเดียว
มัน มันเขียนว่าดวงอาทิตย์เว้ยแต่ก้อนนิดเดียว โอ้
รถกระบะรถกระบะ
รถกระบะอันนี้ไงของดี
กระบะซิ่ง
เออ
กระบะซิ่งเฮ้ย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 
ไอ้ไอ้อันตรงกลางจังหวะนี้สอย
เฮ้ย จะล่วงแล้วนะจะล่วงแล้วนะ
ล่วงไปแล้วอ้าว
เฮ้ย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 
ลงอันหลัง
ยังไม่ถล่มยัง
ต้องจอดตรงกลางเอ
ยังอยู่
อ
ยังอยู่ยังอยู่ก็เฮียแล้ว <laughs> เฮียไปหมดเลย
เพิ่มได้แค่นี้เองเหรอ เอาตามนี้นะ
มึงฆ่ากูไม่ได้หรอกไอพี อุ้ยอุ้ยอุ้ย
<laughs> ไอ้เฮียล่วง เน้นเน้นครับน้องเน้นเน้นครับน้อง เน้นเน้น
ยังไม่ตายยังไม่ตาย
ยังไม่ตายก็ไม่เป็นไร
คงกระพันคงกระพันยังไม่ตาย
เออ
อุ้ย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 
อ้าวเอาแม่งเหยียบปุ่มได้โอ้นี่ถ้าแม่งหล่นหมดพวกพวกข้างบนมันก็ไปเหยียบปุ่มได้นะ
อ้า ชนะ
มันก็พวกข้างล่าง
เฮ้ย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 
เออเออเขาเริ่มแล้วเริ่มจ่อแล้ว
ร้ายแรงแล้วร้ายแรงนะ
รันแรงรันแรงอืม
เออเริ่มร้ายแรงแล้วนะข้างบนเริ่มเอียงนะ
เองทีละเล็กทีละน้อย เฮ้ยล่วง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 
ข้างบนเฮ้ยเดี๋ยวมันเอียงมาด้านหน้านะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้
ล่วง อ้า
ทำไมมาข้างหน้า มึงโดดไปเลยพี่มึงโดดไปเลยชนะแล้วเนี่ย
เออรอดูอยู่อีกชั้นหนึ่งไหมเหรอ
เนี่ยโดดลงไปเลยเนี่ยชนะแล้ว
ไอ้เหี้ย
เนี่ยชนะแล้วโดดลงไปอ่ะ
เฮ้ย อ้า ไอ้เหี้ย
กูบอกแล้วให้โดดลงไป
เฮ้ย เดี๋ยว
พี่ ไปแล้วบ๊ายบาย
ล่างสุด มึง มึงลงแบบไม่คาดคิดอะนะ
มันมันไม่เข้ารูอ่ะ อืมที่ที่วางไว้มันไม่ใช่อย่างนี้นะมันที่วางไว้มันคือลงรูอ่ะ
ลงรูแบบไหนวะ
เข้ารูข้างล่างอ่ะ มันสไลด์ตกไปเลยอ่ะ
ฟิสิกส์ครับไอ้น้องนะครับจังหวะนี้
พีมึงรู้ป่ะเกมเนี้ย
ว่า คงไม่โดดลงอีกรอบใช่ไหม
มึงรู้ป่ะมึง
อะไร <laughs> ลงไปแล้ว
กูไม่โดดกูไม่โดดกูไม่โดดแล้ว อ้าว กูไม่โดดแต่มันมีคนโดดแทนกูอะ วัดใจไปวัดใจเลยมา
ใจจะชนะเลยสะ
มาไม่ว่าจะสูงแค่ไหนไอ้เหี้ยเดี๋ยว
เอ้า <laughs> ไม่เป็นไรเว้ยเดี๋ยวกูวัดใจแทนมึงเองเดี๋ยวกูวัดใจแทนมึงเองเลย
เดินเลยไอ้เหี้ย
นิวเคลียร์ไม่ระเบิดกูว่าโคตรตลก
โอ้ถ้ายิงไปแล้วมึงระเบิดนี่มันโอเวอร์มากเลยนะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโอ้
โอ้ยไอ้เหี้ย
เขา
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวใครกระเด็นออกนอกแมปไปอ่ะ
เล่น เล่นสอยล่วงหมดเลย นิวเคลียร์มาจากไหนวะ เฮ้ยเดี๋ยวมันระเบิดเหรอ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยมันระเบิด
ระเบิดได้ด้วยเหรอ
เดี๋ยว
หาได้ไอ้
มึง
ระเบิดได้ด้วย
ชิบหายละ
ไอ้เหี้ยถ้าแม่งปาใส่เราแล้วแม่งระเบิดอ่ะ
โอ้ยโอ้ย อ๋อที่มันระเบิดเพราะว่ามันชนจากด้านหน้าเปล่าแต่ที่มันไม่ระเบิดเพราะมันชนด้านหลังไง
อ๋อคือข้างหลังมันด้านใช่ไหม
เออมันด้านด้านมันมันด้านทุกด้านไง
โอ้ไอ้เหี้ย
มันไอ้อุ้ย
อุ้ย เลยหัวไปนิดเดียว
เปิดหัว
เกือบหัวแตกเลยไอ้เหี้ย
มึงจงใจจะยิงกูนะ
แล้วแล้วเขากะสูงไปไหนวะเนี่ย
จงใจจะยิงกูแบบชัดเจนไอ้เหี้ย
กะอย่างสูงอะ
แม่งจงใจจะยิงแบบชัดเจน
อยู่ข้างล่างวะ
ใครเขาแม่งเป็นสไปเดอร์แมนกันวะ
เอา ฮะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยไอ้ไอ้เหี้ย
ฮะฮะฮะ ไม่รอดครับน้อง
แม่งไอ้เกาะไม่อยู่ กูอยากเล่นมั้งวะ
อยากได้นิวเคลียร์แล้วเขานิวเคลียร์มันจะไหนวะเฮ้ยเฮ้ยนี่ไงมึงลองเลือกดูดิ
ตอนกูเป็นกูก็ไม่ได้เล่นนี้อ่ะ เฮ้ยกูเป็นแล้ว
เลือกดิมีนิวเคลียร์ปะเลือกดิ
อันนี้ไงบอมเบ้บอมเบ้
อ้าวบอมเบย์
บอมเบ้
ไอ้เหี้ยนิวเคลียร์จริงๆด้วย ให้มันระเบิดกลางวงนี่เหี้ยตายกันหมดเลย
บอมเบ้ อืม
บอมเบ้ครับน้อง ทิ้งระเบิดนิวเคลียร์
บอมเบ้กูกูมีแผนกูมีแผน
นิวเคลียร์ครับน้องจังหวะนี้ เอาเฮียล่วงล่วงล่วงเอาเหี้ยรอดดู
กูกำลังซุ่มโจมตีซุ่ม้โจมตี
โอ โห ระเบิดด้าน
ซุ่มโจมตี
โอ้
ยัดไปอีกลูกหนึ่ง
เอ้า
ยิงไปอีกอ่ะ
เอ้ามีคนเหยียบปุ่มได้
เอาไปยันกูแพ้เหรอ
คนเหยียบปุ่มได้เมื่อกี้ ยังไม่ได้เล่นระเบิดนิวเคลียร์เลย
กูไม่ได้เล่นอีกแล้วอ่ะ
<laughs>
มันเล็งอยู่มันเล็งอยู่
น้องน้อง
อืมยิงอันไหนดีนะอืม
ยิงใครก่อนยิงใครก่อน เอาสักคนนะ
อืมอ่าระยะระยะนี้นะระยะนี้ปรับความสูงนิดหน่อย
เอาเฮีย เอาแม่งปรับลงไอ้เหี้ยแม่งกาสอยแล้วว่ะ
อ่า มันกะสอยล่างนี่ว่า
มันกาสอยล่างไอ้เหี้ยแม่งปรับลงเห็นอยู่เห็นอยู่
อ่า มันจะยิงใครเนี่ย
มันกาสอยแล้ววะ มัน
อืมมันมันต้องใช้เวลาในการปรับมันต้องใช้เวลาในการปรับ
มันปรับนานจังเว้ย ไอ้แม่งกะเอาตายแล้วเนี่ย
อืมมันกำลังมันกำลังเล็งเป้าอยู่เล็งอยู่ว่าอืมถ้ายิงไปมัน
เฮ้ย
ระยะตรงไหนนะแบบปรับเป็น first person ไงแล้วแบบ กะเป้าอยู่กะเป้าอยู่
มึงยิงได้หลายรอบนะมึงไม่ได้ยิงรอบเดียว มึงกะรอบเดียวร่วงหมดทุกคนอ่ะ
ฮะ เดี๋ยวคือมันยังไม่ทันยิงเลยคนตายไปเจ็ดคนแล้ว
กูรู้ไหมมันทำอะไรกัน ทำไมมันมันไม่ยิงกันทีวะมึงกะอะไรวะ
อืมมันเล็งอยู่มันเล็งอยู่
มันกะรอบเดียวร่วงมาเลยกะรอบเดียวตายทุกคนอ่ะ มึงเกินไปนะอย่างนั้นอะ
<sighs>
ยังไงครับน้อง หรือมันเล่นไม่เป็นวะ หรือมันเล่นไม่เป็นวะแม่งไม่ยิงนะที
คุมไม่เป็นนะ
กูเริ่มไม่กูเริ่มไม่แน่ใจแล้ว นี่เลย เต้นท่า Fortnite แม่งเลย Fortnite ครับพี่น้อง
เอาดิเอาดิ
กูเล่น Fortnite ไอ้เหี้ยมึงมึงดูมันปรับดิมันปรับยันเตี้ยเลยอะ
ยืนอย่างเงี้ยทั้งวันยังไหวอ่ะ ทั้งวันยังได้ มึงจะยิงใครก่อนเดี๋ยว
มึง
มึงยิงใคร
ไม่ก่อนจะยิงใครมันยิงเป็นหรือเปล่า
เฮีย คือมึงจะเอาฐานด้านล่างสุดนู่นเลยเหรอ
มันปรับลงเตี้ยเลยอะ
มึงยิงใครเนี่ย
พี่ไหวเปล่าพี่ พี่กะเล่นทีเดียวร่วงหรือไง เต้น Fortnite ใส่นะ emote ใส่นะ
มีคนบอกว่าทำไมมันยังไม่เริ่ม
ไอ้เฮียมึงเล่นเป็นไหมนี่ ไม่ไหวแล้วไอ้เฮีย
<sighs>
มันโยนแล้วป่ะไม่สะทกสะท้าน มึง
ไม่เจ็บไม่ปวด
ไปเปลี่ยนของดิมึงจะโยนลงอาทิตย์ใส่ทำไม
ไม่มึงคิดดูดิไอ้คนข้างมึงบอกว่าให้ให้มันกดปุ่มปรับระยะยิง
อ้าว ออกเกม
ไอ้เหี้ยออกเกม
ไม่ไหวแล้วไอ้น้องกูออกเกมเฮ้ย
ไอ้เหี้ยคุมไม่เป็น
ได้เล่นแล้วได้เล่นแล้ว
เอ้ย
โอ้แม่งโอ้โหแม่งปรับสเตี้ยเลย
กูไม่ยอมโดนมึงยิงหรอกนะพี
เฮียแม่งปรับอย่างเตี้ย อ่ะกูปรับมา
กูจะ เล่นมุมบั๊กนะ
Cylinder dumpster dumpster เอานี่ไง
มึงยิงกูไม่ได้หรอกกูมีมุมบั๊กอยู่
เบิร์นิวเคลียร์ครับพี่น้อง ใช่ป่าวะไม่ใช่ด้วย ระเบิดนิวเคลียร์
อืม
บอมเบ้บอมเบ้
บอมเบ้บอมเบ้
ระเบิดนิวเคลียร์ครับพี่น้อง ผมวันนี้นิดนึง ประมาณนี้
ยิงมึงยิงสักสามสิบดิมึงยิงสักสามสิบแล้วมาตรงกลางอ่ะ
ไหนนะ สามสิบ
ยิงอันเนี้ยความสูงสามสิบแล้วยิงมาตรงกลาง
มันจะไม่เลยเหรอ
ไม่เลยไม่เลยไม่เลย
ได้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 
กำลังดีเลยสามสิบเนี่ย
เออว่ะ แล้วกูเล่นเจาะตรงกลางหมดเลยไอ้เหี้ย
บอกแล้วกำลังดีเลยยี่สามสิบอ่ะ
แป๊บนึงแม่งสูงมาแล้วขอเตี้ยนะ กูเล่นเจาะตรงกลางหมดเลยไอ้เหี้ย เออยังไงน้อง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ยังไงน้อง
ไม่ได้แดกหรอกนะน้อง
เออ ชิวๆครับพี่น้อง
ชิวชิว ยิงกูให้ตายกันดีกว่า
หนึ่งสูงไป
ก็มาโม้
สองน่าจะดี
ยิงกูให้ตายก่อนดีกว่ามึงค่อยมาแอค ไอ้เหี้ยติดไปกับนิวเคลียร์เลยไอ้เหี้ย ไอ้
โดนเต็มเต็มเข้าไปน้อง เอาเรื่อง
เออ
อาชิบหายแล้วแล้วกูอยู่ตรงนี้
บ้าบุย
ทำไงดีวะ อย่าไปข้างหน้า ไปรอดแล้วรอดแล้ว
กูจะอยู่
รอดแล้วรอดแล้วกูรอดแล้ว
บนสีแดงนี้
อุ
ทำไมตัวกูไห้ลเนี่ยเดี๋ยวเฮ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย
ยอุ้ย
กระบาดทับไอ้สัตว์
อ้าว
ตอนนี้เราค้นพบเฮ้ยกูเป็นคนแกล้งมา
ไม่ไม่เอานิวเคลียร์ไม่เอานิวเคลียร์โอเคปะ
มา
กูไม่อยากบินแล้ว
โอเคไม่เอานิวเคลียร์ไม่เอานิวเคลียร์
เดี๋ยวเดี๋ยวติดไอ้นี่เดี๋ยวจะติดบั๊กอีก
นิวเคลียร์มันโกงเกินไม่เอาไม่เอาไม่เอา
กูบอกไม่เอา
ไม่เอานิวเคลียร์
แล้วดีดขึ้นมาแล้วถ้ากูรอดกูจะทำไง กลัวมากครับน้องอุ้ย ทำไมมันสั่นๆไว้เหี้ย
<laughs> กูเป็นไรน้องกูเป็นไรน้อง
อุ้ยนิวเคลียร์กูกลัวไม่ระเบิดแล้วพากูบินไปไง
<laughs> กูเป็นไรไอ้น้อง พี่เป็นไรไอ้น้อง
น่ากลัวมาก น่ากลัวมากครับจังหวะนี้
ตายรัวๆ
อืมอืมโคตรน่ากลัวอุ้ยอุ้ยแตกไปสิบสิบ
อื ม ใครเขาบินไปอ่ะ
จะบอกมีคนบินไหมกันไม่เอาไม่มีไม่มี อืมน่ากลัวมาก
เออเด้อ เฮ้ยมันสามารถปรับ
ปรับได้ปรับได้ปรับได้
speed ได้ด้วยนี่ อ๋อนี่คือ max สุดแล้ว
กูไม่รู้ว่าปรับน้อยลงเพื่ออะไร แรงอัดแม่งก็น้อยลงถ้ามันปรับลงกูงงเลย อุ้ยอ๋อ
ตูม
ไอ้เหี้ยแตกกันหนึ่งไอ้สัสเอาไงดีครับน้อง อุ้ย อืม
อืมกูยิงไล่เรียงชิ้นเลยครับ
ยิง ยิงไล่เรียงชิ้นเลยอ่ะ มึงเอาเอ็นดอกสุดท้ายเลย
อืม
ไอ้เหี้ยเอาทีละชิ้นเลยสัสเอ้ย
กูไล่ชิ้นเลย มึงจะทำให้มันแหลกสลายเป็นชิ้น
ทานอนติดนิ้วไอ้เหี้ยแตกเป็นผง
เป็นชิ้นชิ้น
เฮ้ย
ไปซะ
นิวเคลียร์ระเบิด
เย้กูเล่นแล้วชนะแล้วเว้ยเล่น
แล้วไอ้เหี้ยแล้วประเด็นคือนิวเคลียร์ระเบิดไอ้สัสเออให้หมาบังหมาไปกำบังได้
เอ้ยเราจะให้หมาบักกำบังให้มา
ตัวใหญ่มากไอ้เหี้ย เอ้ยอะไรอ่ะเอ้ยโยนอะไรมาวะอ๋ออะไรอ่ะกลวยเหรอ
ห้าห้ามันโยนอะไรอ่ะ เฮ้ยมันจ่อจากข้างล่างมันจ่อจากข้างล่างอย่างนี้ก็จบเกมเร็วอะดิ
เขาจะเล่นจากข้างล่างครับ เออ เขาปรับแล้วเขาปรับแล้วเขาปรับสูงแล้วโอ้โห โอ้โหมันกะเอาเราล่วงเลยด้วยวะ
หืม
โอ
อง้ศาแปลกๆ
ไอ้เหี้ยเฮ้ย หลบข้างหลังหมาไว้ หลบเอาไว้
หลบข้างหลังหมาไอ้ยังหมาไปแล้ว
หมายังอยู่หมายังอยู่
หมาไปแล้ว
หมายังอยู่
อ๋อยังอยู่หมายังอยู่
หมายังอยู่หลบข้างหลังหมาไว้ เฮ้ยกลวยกลวยอันตราย
หลบข้างหลังหมา
กลวยอันตราย
เราจะไม่เป็นอะไร สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเรา
กลวยอันตรายครับพี่น้องแล้วทำไมกูสไลด์วะเพื่อนเกิดที่อะไรขึ้นทำไมกูสไลด์อ่ะเอา
เรามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้ว
เอากูสไลด์เอากูสไลด์หลังอ่ะกูไปแล้วจ้า
moonwalk
หมุนวอล์กไปแล้วจ้าไม่อยู่แล้วอ่ะกูไปแล้วอ่ะ
moonwalk กันดิ
อ่ะยาวเลยครับน้องโอ้
ไปเลยจ้า
ไอ้เหี้ยแล้วทำไมตัวกูสไลด์วะเมื่อกี้ ไอ้สไลด์ยาวเลยแล้วกูขยับไม่ได้คืออะไรวะ
ไม่เป็นไรมันยังมีน้องหมาอยู่
ไอ้มึงหลบข้างหลังหมาไว้
เฮ้ยไอ้เหี้ยน้องหมาไปกับกูเลย
หมา กูยิ่ง
เหี้ยขาแข็งแกร่ง
ยิ่งตายง่ายกว่าเดิมอีกไอ้สัส
กูมีคนคุ้มครองแล้ว
พรุ่งนี้เจ้าของกับสุนัขของเขา
เจ้าของกระสุนัขไอ้เหี้ย มุมหมามุมหมาหัดออกกำลังกาย แบบเป็น
ตัวใหญ่เลยน้อง เฮียเดินนะ
กูกูเป็นลูกสาวกูเป็นลูกสาว
แล้วแม่อยู่นะ
กูเป็นลูกสาว
เฮียมึงคิดดูดิตัวใหญ่ขนาดเนี้ยเขาปาโดนที่คือตายอย่างเดียว เฮ้ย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 
บับด็อกเฮ้ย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 
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยแต่แก๊งเรายังอยู่
ยังอยู่ครับครอบครัวยังอยู่
ครอบครัวเรายังอยู่
แล้วทำไมนี่สไลด์ไปมา อ้า
พลังของ family ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
ว
family
ครอบครัวแตกสลาย โอ้ ไม
ไอ้เหี้ย
่
เราจะไปกันโดยที่ไม่บอกลาเว้ยพี่
โอเคได้
แล้วเจอกัน ฉันจะไม่ขยับจอยเดินอีกต่อไป
เดี๋ยว มึงแน่ใจนะ
ปุ่มกระโดดก็จะไม่กด ฉันจะยืนอยู่ตรงนี้
เอาจริงเหรอ
ฉันจะยืนอยู่ตรงนี้
เฮียถ้ามึงถ้ามึงรอดนี่มึงพีคมากเลย
เราจะได้เจอกัน ไม่ว่าเราจะห่างกัน
ถ้ามึงรอดนี่พีคมากนะ
หนึ่งส่วนสี่ไมล์ แต่เราจะได้เจอกัน อ้า
<laughs>